อย่าล้อเล่นนะ ไอ้เฮงซวยที่สมควรให้ไททันกินมันยังมีคนอื่นอีก มันหมายความว่าไงครับ จะย้ายไททันสัตว์ป่าของซีไปให้คนอื่น จับลิกเยเกอร์อะไรนั่นมาสักคนทำให้กลายเป็นไททัน แล้วให้มันกินซีกซะ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะว่าเอเรนมันถูกซีกควบคุมอยู่จริงไหม แต่ถ้าเสียซีกไปพวกมันก็จบ ไปบอกพิกซีแบบนั้นซะ ไปได้ เอาจริงเหรอครับ หัวหน้า ถ้าตัดแขนตัดขาของมัน แต่แกนั่นก็คงต้องทำใจนั่นแหละ อ่านหนังสือสนุกไหม ก็สนุกดีนะ ทั้งที่อ่านซ้ำตั้ง7 รอบแล้ว สนใจเรื่องที่พวกฉันคุยกันจะไม่มีสมาธิอ่านเลยละสิ จะให้ฉันตั้งใจอ่านหนังสือที่อ่านมา7 รอบแล้วหรือไง ว่าแต่ว่าไม่มีไวน์เหลือแล้วเหรอ อยู่ที่นี่กันมาตั้งเดือนหนึ่งแล้วนะ ไม่มีเหลือสักหยดแล้ว ให้ตายสิ เฮ้ย เข้าใจคิดการทรมานนี่มันโหดร้ายจริงๆเลย อ่านหนังสือต่อไปซะ รับทราบแล้วบอส ไม่ว่าพิกซี่จะตอบมายังไง ฉันก็จะฆ่ามัน ทหารอาวุธครบมือ30 คนกำลังล้อมป่านี้เอาไว้จากข้างบน ต่อให้มันกลายเป็นไททันสัตว์ป่า มันก็หนีไม่พ้นอยู่แล้ว ไอ้หน้าโนนมันเป็นศัตรูของพวกเราจริงๆอย่างที่คิด แค่ได้รู้เรื่องนั้นชัดเจน ก็ไม่จำเป็นต้องให้ตัวประกันมีแขนกับขาไว้หรอกจริงไหม ยาวนานมาก เออร์วิน คำสาบานในวันนั้น ดูเหมือนในที่สุด ฉันก็จะทำให้ลุล่วงได้สักที การตายของพวกนายมันมีความหมาย ในที่สุดก็จะพิสูจน์มันได้สักทีฮะอะไร ลากันแค่นี้ละหัวหน้า คนห่วงลูกน้องอย่างนายทั้งคน คงฆ่าลูกน้องที่ตัวใหญ่ขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่มีความผิดอะไรลงหรอกใช่ไหม เฮ้ย ไวน์งั้นเหรอ ทำไมถึงมีเหล้าระหว่างทำภารกิจ
หัวหน้านี่มันไวน์อย่างดีจากมาเลชูนะที่มีแต่พวกสารวัตรทหารเท่านั้นที่ดื่มได้นะครับต้องหาอะไรดื่มสนุกๆกันบ้างสิครับ
ก็มีชาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
หัวหน้า
น่ารำคาญชะมัด ก็ได้เอาไปซะ บ้าเอ้ย น้ำไขสันหลังของซีอยู่ในไวน์งั้นเหรอ ถูกใส่ลงไปตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ไม่มีอาการบ่งบอกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้นเลย นั่นโกหกงั้นเหรอ บ้าเอ้ยเร็วชะมัดเลย การเคลื่อนไหวไม่ปกตินี่ก็เป็นฝีมือของซีอย่างนั้นเหรอเฮ้ย เฮ้ย ปาริส ยังอยู่กันตรงนั้นไหม พวกนาย